สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องเริ่มเหมือนเดิม วันนี้นะคะ ก็อยู่ในเกม TheSimsmobile นั่นเองค่ะ วันนี้ก็มาทำคลิป Speed Build กันอีกแล้วนะคะ ทุกคนก็จะมาสร้างบ้านกันเหมือนเดิม แล้วก็โครงบ้านเนี่ยเราก็ไม่ได้คิดขึ้นมาเองแต่อย่างใด แต่ว่าเราเนี่ยไปหาใน Pinterest มานะคะ ก็อาจจะมีคนทำซ้ำไปแล้วหรือเปล่าไม่รู้ ก็คือหาในแบบ Google Pinterest อะไรอย่างนี้เนาะ ก็อาจจะมีคนอื่นนะคะที่เป็นซิมทูบงทูบเบอร์TheSims 2 TheSims 4ก็คืออาจจะทำไปแล้วนะคะสำหรับโครงบ้านอันนี้ ก็คือก๊อปเขามาเป็นว่าเล่นเลยนะคะ ช่วงนี้ <laughs> ก๊อปงานคนอื่นไม่ดีนะคะทุกคนแต่นี้เราเอามารีเมคเนาะก็ไม่เป็นไร ก็ยังไงก็ตามนะคะ ในบ้านของเราในวันนี้ก็คือเป็นบ้านที่แบบโอเค เปิดใจกับสีแดงนะคะทุกคนประมาณ 10% ก็คือใส่สีแดงไปบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยกับห้องนั่งเล่นประตูนะคะ ประมาณนี้เนาะก็คือเราอ่ะไม่ค่อยชอบสีแดงเท่าไหร่นะคะ ทุกคนก็เลยอยากจะแบบ เราไม่ค่อยใช้สีแดงเลยเนาะก็อาจจะมาทำสีแดงกันบ้างอะไรบ้างนะคะ และนี่คือโครงบ้านค่ะทุกคน ใครที่เห็นโครงบ้านนี้ใน Pinterest นี่ก็ไม่ต้องตกใจไปนะคะ ก็คือเป๊ะเลย <laughs> เป๊ะแบบเป๊ะไม่มีที่ติอะไรเลย แล้วเราก็อยากให้ในบ้านเนี่ยมีความฟ้าอะไรบ้าง เพราะว่าตอนแรกกะจะทำสีฟ้าแต่ว่าคิดไปคิดมามันไม่น่าเข้าหรือเปล่า ดูจากวอลเปเปอร์อะไรต่างๆแล้ว แล้วก็อันนี้นะคะเป็นโซฟาที่แบบโคตรจะมินิมอลโคตรของโคตรของโคตรจะสวยค่ะทุกคน ซึ่งเราก็ไม่ได้ใช้นะคะ เพราะว่าเราอยากใช้โซฟานี้มากกว่าเป็นโซฟาของตอนที่เป็นคริสต์มาสเนาะ แล้วก็ ไม่ค่อยมีโอกาสใช้ได้มากมายสักเท่าไหร่ก็เลยโอเคอยากจะใช้โซฟานี้ให้มากก่อนละกันนะคะ ประมาณนี้แล้วก็ประตูสังเกตได้ว่าเราจะใช้เป็นสีแดง คือเราอยากใช้ประตูนั้นมาก คือไม่อยากใช้ประตูที่เป็น double door นะ เราก็เลยอ่ะเอาเป็นประตูแบบ single door ละกัน แล้วก็ ไม่รู้จะใส่สีอะไรนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นประตูที่แบบ เป็นประตูที่เป็นประตูบ้านที่สุดแล้ว ไม่มีอันไหนที่จะเหมาะสำหรับการเป็นประตูบ้านที่ดีที่สุดมากกว่านี้อีกแล้วนะคะ ก็เลยอาใส่เข้าไปละกันเหมือนแบบ ในพวกลอนดอนอะไรอย่างเงี้ยที่เขาแบบ มีบ้านเป็นห้องเป็นหอต่างๆนะคะ แล้วเขาก็มักจะใส่พวกประตูสีดำสีแดง สีน้ำเงินอะไรนู่นนี่นั่นไปนะคะ ก็อ่ะเอาอย่างนี้ละกัน แล้วก็เลยถือโอกาสใช้หน้าต่างนะคะ ที่เราไม่ค่อยได้ใช้เนาะหน้าต่างสิ่งนี้เหมือนจะใส่ไปแค่บ้านหลังเดียวเองมั้ง สงสัยว่าน่าจะเป็น บ้านของการรีโนเวทบ้านนะคะ ที่มีแบบมีหน้าต่างค่อนข้างเยอะเนาะบ้านหลังนั้นนะคะถ้าเกิดไม่ได้ไปดูก็ไปหาย้อนดูกันได้นะคะ อยู่ใน playlist แล้วก็ใส่ไปให้แล้วเนาะแล้วก็กลับมาที่บ้านนี้กันบ้างนะคะ เห็นไหมว่าเราเปิดใจกับสีแดงถึง 10%นะคะ 10%นี่คือไม่ได้ใส่ไปทั้งหลังไงถ้าเกิดใส่ไปทั้งหลังนี่ก็อาจจะกระไรอยู่นะคะ แล้วซึ่งสีแดงในเกมนี้ก็คือสวอตคือไม่ได้เป็นสีแดงในโทนเดียวกันด้วยนะ อาจจะแบบ โทนเดียวกันแต่คือมันคนละสีอะค่ะทุกคนมันก็เลยอาจจะต้อง นิดนึงในการที่จะใส่มันเข้าไปนะคะ แล้วเราก็มาทำในส่วนของครัวกันแล้วนี้เป็นครัวแบบ open ต่างๆ แล้วก็เห็นได้ว่ามีโต๊ะสีที่นั่งตรงนั้นนะคะ ที่สามารถนั่งกินข้าวแล้วก็ใส่ที่เป็นพื้นที่แบบจิบชาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเป็นต้อนรับแขกเบาๆ สามารถกินข้าวได้ตรงไหนก็ได้ everywhere you want นะคะ ก็ประมาณนี้แล้วก็มาในส่วนของการตกแต่งเล็กๆน้อยๆกับห้องครัวกันบ้างค่ะ แล้วก็เราไม่ได้ทำให้cabinet เคาน์เตอร์ต่างๆว่างนะคะ ก็คือใส่เป็น coffee maker ที่เราได้รีวิวไปนั่นเองนะคะ ใครยังไม่ได้ไปดูก็ไปดูกันได้ค่ะ ขายของไม่หยุดเลย ก็อ่ะตรงนี้เราก็พยายามที่จะใส่พวกพรมต่างๆ ให้มันดูน่ารักขึ้นอะไรอย่างงี้เนาะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือเราไม่ได้จดจ่อนะคะ ก็คือแบบ มันก็อยู่ในช่วงที่แบบว่าคุยต่างๆกับครอบครัวนะคะทุกคน แล้วก็เลยอ่ะอยากได้ aspiration reference ต่างๆ ก็เลยเปิด Pinterest แล้วก็อันนี้น่าสนใจนะ แล้วก็สร้างเลยนะคะทุกคน คือตอนแรกจะสร้างเป็นบ้านแฝดด้วย แต่ว่าน่าจะทำเป็นใน The Sims 4หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ ถ้าเกิดมีโอกาสนะคะ ก็เลยเอาเป็นบ้านหลังนี้ ด้วยความที่มันก็สวยงามดี แล้วก็เป็นชั้นเดียวด้วย สร้างไม่นานนะคะ ก็เลยอ่ะโอเคสร้างอันนี้ขึ้นมานั่นเอง แล้วก็เราไม่ค่อยใส่เคาน์เตอร์นะคะ หรือ cabinet ต่างๆในห้องน้ำเลย แล้วก็เลยอาศัยเข้าไปนิดนึงเพื่อความแบบดูหราใช้ได้อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าห้องน้ำอันนี้คือแทบจะเป็นห้องนอนหนึ่งได้แล้ว แทบจะแบบโอเค คือมันขนาดเท่ากับห้องนอนของแบบอันเล็กที่สุดเลยใช่ไหม แล้วก็อาศัยเข้าไปนะคะ แล้วก็อันนี้เราก็จะใช้เตียงนะคะของภาค Eco Lifestyle เนาะ แล้วก็อันนี้เป็นการตกแต่งเล็กๆน้อยๆนะ เห็นไหมอันนี้เป็นสีที่นั่งตอนแรกคือเราใส่เป็นasset share ไปนะคะ ก็เลยไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แล้วก็ใส่พวกนี้เข้าไป แล้วก็ใส่โคมไฟเหมือนเดิม โคมไฟคืออะไรก่อน โคมไฟเหมือนเดิมนะคะ ประมาณนั้นพูดรัวขอโทษด้วยนะคะ คือมันช่วงนี้ก็คือเป็นอะไรไม่รู้ชอบแรป <laughs> ช่างมันก่อน ตอนนี้เรามาอยู่ในห้องนี้นะคะ ก็อาจจะใช้เป็นห้องเด็กนู่นนี่นั่นก็ได้ แต่ว่าเราไม่อยากเจาะจงไปมากก็เลยไม่ได้ใส่ของเด็กอะไรไปเนาะ ก็เลยอาจจะใส่แบบเน้นเป็นส่วนของช่วงที่เป็นอาจจะเป็นห้องรับแขก ห้องนอนรับแขกอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ทุกคนจะเอาไปสร้างตามกันเลย อาจจะเอาห้องนี้เป็นห้องแบบยังไงดีห้องทำงาน ห้องแบบห้องดนตรี ห้องเปียโนต่างๆก็ได้นะคะ แล้วแต่เลย แต่นี้เราก็จะทำเป็นห้องนอนรับแขกหรือไม่ก็เป็นห้องเด็กเนาะ ห้องเด็กอาจจะเป็นห้องเด็กที่เป็น teenager วัย teen อะไรอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็เราชอบความแบบความน่ารักมาก ความน่ารักที่เราพูดถึงนี่ก็คือไม่รู้จะใส่อะไรไปก็เลยใส่สิ่งนั้นไปนั่นเองนะคะ ที่เราพยายามหาของใส่เข้าไปเนาะ แต่ก็ไม่มีอันไหนที่ใส่เข้าไปได้ ที่ใส่เข้าไปได้ก็คือเป็นอะไรที่แบบไม่เข้ากันเลยอะ <laughs> คืองงมากไม่รู้จะใส่อะไรเข้าไปก็เลยใส่เป็นตะกร้าผ้า ที่ก่อนหน้านี้จะใส่เข้าไปในเคาน์เตอร์นั่นเองนะคะ ซึ่งเราอะทำเคาน์เตอร์มาเพื่อที่จะใส่ตะกร้าผ้า แล้วก็ ลืมดูไปว่าสิ่งนั้นน่ะมันเป็นของวางบนพื้นไม่สามารถเอามาวางไว้บนนี้ได้นี่ตอนนี้เราก็ใส่ตะกร้าไปคือน่ารักมากทุกคนเหมือนมีคนอยู่จริงๆด้วยนะคะน่ารักสุดซึ่งเราก็งงว่าเราจะเอามาใส่ทำไมในเมื่อแบบ ตู้เสื้อผ้าก็อยู่ข้างๆค่ะเราแบบเอาทำตรงนี้ทำไมอาจจะมีความขี้เกียจแล้วหนึ่งของวัย teenager หรือไม่ก็แบบ เป็นห้องรับแขกถูกต้องไหมเป็นห้องนอนรับแขกนะคะก็เลยอาจจะแบบเอาของมาไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยเอาไปพับผ้าเก็บผ้าใดๆแล้วก็มาในส่วนของห้องอันนี้นะจะเป็นห้องแบบถ้าเกิดเป็นห้องวัยเด็กอะไรเงี้ยก็อาจจะติดต่างว่าเป็นผู้ปกครองเป็น parent พ่อแม่ต่างๆก็ได้นะคะหรือ ทุกคนอาจจะแบบ เอาห้องเนี้ยเป็นห้องของคู่รักหรือว่าอาจจะเป็นห้องของเจ้าของบ้านหรืออีกห้องนึงก็อาจจะเป็นห้องแม่บงแม่บ้านอะไรก็ได้แล้วแต่ทุกคนจะจินตนาการใดๆเลยนะคะซึ่งบ้านหลังนี้นะคะทุกคนเราพยายามคือตอนแรกเลยอะเราพยายามจะทำเป็นสีฟ้าเว้ยเพราะเราอินกับสีฟ้าในช่วงนี้นิดนึงเราก็เลยอยากจะทำนะคะเพราะว่าสีฟ้าที่เราทำคือมันแบบเป็น baby blue ค่ะทุกคนคือมันน่ารักมากเราก็เลยอยากจะทำบ้านนะคะเป็นสีฟ้าบ้างแต่ก็ ทรงบ้านนี่มันค่อนข้างที่จะหรูนิดนึงเนาะถ้าใส่สีฟ้าไปอะวอลเปเปอร์คือมันไม่เข้าค่ะทุกคนคืออย่างเดียวเลยที่มันไม่เข้าคือวอลเปเปอร์ก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนที่เราจะทำบ้านที่มันไม่ค่อย ที่จะแบบ นิดนึงคือมันไม่ค่อยที่จะยังไงอะเขาเรียกว่ายังไงไม่ค่อยที่จะกะ บริเวณเหรอ <laughs> ไม่ค่อยที่จะ กำลังคิดคำอยู่ตัดช่วงไม่ได้ด้วยสีนี่เป็นทำเสียง overlay เนาะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะช่างมันไปก่อนก็เลยแบบ แล้วแต่ว่าเราจะแต่งอะไรนะคะแล้วก็ใส่เคาน์เตอร์ไปที่ห้องนอนด้วยนะคือเราไม่ค่อยได้ทำเลยจริงๆนะแล้วก็ ด้วยความที่เตียงคือมันก็หรูหราแล้ววอลเปเปอร์ก็คือหรูหราแล้วเราก็เลยอยากทำให้มันหรูหราไปให้สุดเลยนะคะคือเพิ่งปลดล็อกเคาน์เตอร์อันนี้มาด้วยน้องก็เลยอยากจะ ใส่มันเข้าไปนะคะด้วยความที่เพิ่งปลดล็อกมาแล้วก็คือของใหม่ยังไงใดๆก็เลยใส่เข้าไปนิดหนึ่งแล้วก็อยากที่จะใส่ เป็น mirror เนาะเป็นกระจกที่แบบเป็นยาวๆที่มีใน TheSims 4แล้วก็Release ได้ว่าเราไม่สามารถเอามันเข้ามาได้ไม่แน่ใจว่าใน TheSimsmobile ทำได้หรือเปล่านะคะอ่ะแล้วก็ตกแต่งนะคะทุกคนก็เลยใส่เป็นกระจกแทนเนาะอาจจะแบบอ่ะเจ้าของบ้านเป็นคุณผู้หญิงอาจจะมีคุณผู้หญิงอยู่ในห้องนี้แล้วก็ทำเป็นโซนในการยืนแต่งหน้าไปอะไรอย่างงี้ก็เป็นไปได้อาจจะติดตั้งไว้เป็นโต๊ะเครื่องแป้งก็ได้นะคะทุกคนก็ประมาณนี้แล้วก็หาพรมใส่นิดนึงตอนแรกคือจะใส่พรมอันนี้แล้วก็อยากจะใส่พรมอื่นๆที่มันหลากหลายแล้วก็ต้องกลับมาพรมนี้เหมือนเดิมนะคะเพราะมันน่ารักมากแล้วมันก็มีความแบบมีความเรียบแต่หรูอะค่ะทุกคน คือก็ คือมันก็เรียบคือมันเป็นสีขาวเทาอะแต่ว่ามันก็ดูเข้ากันนะ แต่ตอนแรกเนี่ยเราอยากจะใส่พื้นในห้องเป็นลายหินอ่อนเหมือนกันนะคะ แต่ว่าคิดว่ามันน่าจะเข้ากับข้างนอกจนเกินไป สิ่งที่เข้ากันจนเกินไปคือมันเลี่ยนค่ะทุกคนก็เลย เอาเป็นไม้แล้วกัน ให้มันมีความขาวๆเหมือนกันก็ได้นะคะ คือตอนแรกกะจะใส่เป็นไม้สีส้มไปแล้ว แต่ก็ ปานีใดๆ เพราะว่ารู้ว่ามันไม่เข้ากันนะคะ ก็เลยเปลี่ยนเนาะ ตอนนี้ก็ดูในช่อง decorate ต่างๆแล้วนะคะ ก็เป็นประมาณนี้เนาะสำหรับข้างในบ้านนะคะ ก็อาจจะไม่ได้มีความถูกใจคุณผู้ชมมากนักสักเท่าไหร่ ก็คือเราก็ถูกใจของเราแบบนี้แล้ว แต่ก็ธรรมดาอาจจะมีคนไม่ถูกใจนะคะอ้าวอันนี้เราเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเหรออ๋อโอเค เราเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะคะ อาจจะแบบข้างหน้าบ้านอาจจะตกแต่งได้ยากหรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วก็อันนี้คือใส่สีนอกบ้านคือใส่ได้แบบ คือมันทำยากมากนะทุกคน แล้วก็เลยอาศัยเป็นอันนี้ไปแล้วกันง่าย ๆดีนะคะ แล้วก็ทำเป็นแบบอาจจะทำเป็นลูกเล่นในส่วนของตรงที่เป็นข้างข้างบ้านหลังบ้านอะไรอย่างนี้ดีกว่าเนาะ หน้าบ้านก็อยากจะให้มันดูดีที่สุดนะคะ ก็เลยทำอันนั้นเข้าไปแล้วก็ decorate อะไรต่างๆนานานิดนึง แล้วก็เดี๋ยวเราจะย้ายไปทำในส่วนของข้างบ้านทำสวนอะไรอย่างนี้กันแล้วนะคะ อ่ะ เรียบร้อยถึง outdoor item กันแล้วค่ะ อันนี้ก็คือทำเป็นแบบ อาจจะไม่ได้รกมากเนาะ อาจจะเป็นประมาณว่ามีการคิดไตร่ตรองอย่างดีในการจัดสวนแบบนี้แล้วนะคะ ก็เลยใส่เข้าไปนะคะทุกคน ประมาณนี้แหละในส่วนของนอกบ้าน แล้วก็อาจจะใส่ย่องใส่ยาที่มันผุดขึ้นมา นิดนึงนะคะ ให้มันมีความ realistic มากขึ้นให้มันดูมีความสมจริง ดูแบบ มีคนอยู่มากขึ้น แล้วก็ดูเหมือนตั้งใจให้หญ้าหย่อมนั้นผุดขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เจ้าของบ้านอาจจะแบบ อยากทำสวนอันนี้อะไรอย่างนี้ ใครแต่งตามก็ได้นะคะ คืออยากให้ TheSimsmobile นี่มีแกลเลอรี่เหมือน TheSims 4 มากๆเลย แล้วตรงนี้เราเป็นอะไรทำไมถึงค้างเป็นนานขนาดนี้คะ <laughs> คือตอนนี้เราก็คือทำในตอนกลางคืนเนาะ ก็อาจจะแบบแม่เรียกไปอาบน้ำนู่นนี่นั่นนะคะทุกคน แต่ก็อ่ะช่างมันไม่เป็นไร แล้วก็พยายามแต่งสวนให้ดู มีที่มาที่ไปมากที่สุดนะคะ ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าที่มาที่ไปเนี่ย มันคืออะไรก็คือใส่เข้าไปแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงต่อไปนะคะ ทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะสำหรับบ้านของเรานะคะ ชอบกันหรือเปล่าถ้าเกิดชอบให้เรานะคะ มาแต่งบ้านชั้นเดียวอะไรอย่างนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกให้เราแต่งเพิ่ม หรือว่าอาจจะให้แรงบันดาลใจต่างๆ กับเราก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายบ๊ายบายไปแล้ว